ช่างมีแบบจากสิทธิ์เจริญการช่างนะคะมีพัดลม
มาดูรถแบคโฮครับ แบคโฮซันนี่
จากอู่สรวิทย์การช่างนะคะ
SY 554
มี แบบจากอู่ศักดิ์สุพรรณนะคะแต่ลมโอ้โหแต่ลมรุ่นนี้ดังมาก
มาโชว์ในงานนะครับ
นะคะสักครู่ค่ะขออนุญาตนำเสนอ
มาโชว์ในงาน
อู่หนึ่ง
ที่
นะคะ
วัดคูสลอด
สองอู่ค่ะ อู่ช่างรัฐไทยเจริญนะคะ
แสงสว่างรุ่งเรืองแบคโฮ
ไทยเจริญมีอะไรมาคะวันนี้
แสงสง่าครับแสงสง่ารุ่งเรือง
อยู่ที่ไหนครับ
มีอะไรมานำเสนอนะคะ
อยู่ที่สาลี อำเภอบางม้าสุพรรณนี่เอง
อ๋อ วันนี้เอามา
มีก็มี
มีการต่อ
ซานี่ รุ่น
กระบะเทรลเลอร์
SY 554
นะครับมีการต่อกระบะเทรล
ครับ
รุ่น
เลอร์
กระบะเทรลเลอร์
โปรครับรุ่นนี้
อู่ไหนนะครับ
รถนี้แพงไหมพี่
อู่ช่างรัฐไทยเจริญ
จริงๆอ่ะ
อู่ช่างรัฐไทยเจริญนะครับ
เราขายไม่แพงเราก็นำเข้ามาเอง
ขอบคุณด้วยที่
เน้นเอากำไรน้อย
นำมาจัด
ครับ
ให้ลูกค้าได้
แสดง อีกหนึ่งอู่ค่ะ
มีรถดีๆไปใช้กัน
WKS
WKS มีอะไรมาครับวันนี้
ซื้อมือสองยังเสี่ยงจะต้องไป
มีอะไรมานำเสนอ
WKS
ซ่อม
คะ
ซื้อรถใหม่เอาไปใช้
อ๋อ
กระบะเทรลเลอร์กระบะ 10 ล้อขอบพระคุณด้วยนะคะดู
หมดปัญหาเรื่องการซ่อม ในระยะช่วงแรกๆครับ
ครับ
ยิ่งใหญ่ทุกอู่เลยนะคะวันนี้ที่มาหา
ถ้าจองในงานนี้มีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมเนี่ย
ยิ่งใหญ่กันทุกอู่เลยนะคะทุกอู่
มีครับมีอาจจะมีของแถมให้มี
น่าสนใจไหม
เราก็มีของแถมให้มีติดฟิล์มให้รถใหม่เนี่ยมันจะไม่มีฟิล์มมาให้เรา
มานำเสนออยู่
ครับ
จะติดฟิล์มแถมให้ จองในงานนี้เติมน้ำมันเต็มถังให้
เดี๋ยวรอบแรกจะเป็น
เติมน้ำมันเต็ม
กันไปเลย
รอบฟรี
ถังเลย
เติมน้ำมันเต็มถังให้ไปเลย
นะคะ พ่อแม่พี่น้องที่สนใจนะคะขอ
พี่เอ๋วว่าไง
โอเคไหม
เชิญมาด้านหน้านี้ได้เลยรอบแรกเราจะหมุนวงล้อฟรีหนึ่งรอบนะคะ
กี่ล้านเชิญชวนลูกค้านะครับเชิญชวนลูกค้า ร้านแสงสง่ารุ่งเรืองแบ็คโฮครับอยู่สุพรรณบุรีไม่ไกลจากนี่เลย
ตอนนี้ก็มีรถมาอีกแล้วหนึ่งคันนะคะโอ้โหดูยิ่งใหญ่เข้าประตูมาแล้ว
โอ้โห
นี่ครับ
มาเลย
เบอร์โทร
ต้อนรับหน่อยค่ะ
อยากขายครับอยากขาย
นี่ครับเบอร์โทร
เบอร์โทร
มาแล้วค่ะ
สำหรับรถกระบะนะครับที่จอดบริเวณ หน้าเวทีนะครับหน้า
0989098181
ติดต่อสอบถามก่อนมาก็ได้
ตรง วงล้อนะครับการกุศลนะครับ
ติดต่อสอบถามมาได้ครับ
นะคะ
ขออนุญาตท่านขยับรถของท่านนะครับ
นอกจากนี้ที่ร้านเรา
ค่ะ
ก็
ขออนุญาต
ปัจจุบันที่ผ่านมาเราขายในเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าวด้วย
โรงเรียนได้เลยนะคะกระบะที่จอดอยู่ตรงหน้าเวทีที่เราจะหมุนวงล้อกันนะคะขอ
เราเป็นผู้รวบรวมพันธุ์ข้าวในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีแต่เรา
ครับ
อนุญาต
ก็มีฐานลูกค้าอยู่แถวๆนี้นะครับ
รบกวนท่านสักนิดนึงนะคะมา
ชื่อร้านเกษตรสุริยาพันธุ์ข้าว
ขยับรถให้เราหน่อยเราต้องการใช้พื้นที่ค่ะ
ผลิตพันธุ์ข้าวก็คือ อยู่ในผลิตแล้วก็มาจำหน่ายในแถวๆนี้ครับ
บริเวณหน้าเวทีนะครับบริเวณหน้า เวทีนะครับรถ
ครับ
ครับ
กระบะทั้งหมดเลยนะครับบริเวณนี้นะครับ
วันนี้ก็มาออกงานกับรถเกี่ยว ข้าวด้วยกันกับเขาเพราะว่าตัวผมเองผมก็มีรถเกี่ยวใช้ด้วย
ขออนุญาตนะใช่
หมายเลขทะเบียนนะครับ
แต่วันนี้เอา
3 ทพุทธ
ไม่ได้
นี่เอา
ส
เอารถเกี่ยว
รถแมคโครมา
ระคัง
มาโชว์
ขายผมยังต่อรถเกี่ยวไม่เป็น
นะครับ 7543
อ๋อ
ผมเลยเอาแมคโครมาขายก่อน
กรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
ขออนุญาตเคลื่อน
ฝากไว้ด้วยนะครับ
นะครับ
ย้าย
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตขึ้นย้ายนะครับ
ครับผมขอบคุณ
ครับ
แล้ว
มากครับ
นะคะท่าน
ก็หมายเลขทะเบียนนะครับ3 พพุทธ
นี่ ผัดข้าวก็มี
ผพึ่ง
เชิญดูได้ครับ
7145 กรุงเทพมหานครนะครับ
อันนี้แบรนด์พันธุ์ข้าวที่ผมทำอยู่ แบรนด์ตาเกษตรสุริยา
ต่อส่วนลจุลานะครับ1458กรุงเทพมหานครนะครับกไก่จอทง5777ปทุมธานีนะครับบอใบไม้จอทง 630บอใบไม้จอทงนะครับ
มา4คันนะครับ รถแมคโคร
9905นะครับ ขอให้ท่านมาขยับรถของท่านด้วยนะครับ
สนใจก็ติดต่อกันเข้าไปนะครับแสงสว่างรุ่งเรือง แสงสง่า แบ็คโฮ นะครับ แสงสง่ารุ่งเรืองแบ็คโฮ สั้นๆครับ
ขอบคุณมาก